อาหารกันเถอะ หนูอยากกินเฟรนช์ฟรายทุกคนทำได้ไหม งานนี้ไม่ยากเลย หนูตั้งตารอมันฝรั่งทอดแสนอร่อย3 จาน แน่นอนเราจัดการได้ ฉันนึกอะไรดีๆได้แล้ว ใครกำลังกลนนะอ้อคุณย่าหลับอีกแล้วติงไปปลุกเธอสิ เกิดอะไรขึ้นอ้อออกไปให้พ้นชิว โอ้ขอโทษจ้ะย่าหลับนิดหน่อย ย่าจะเริ่มปอกมันฝรั่งเดี๋ยวนี้ โอ้นี่มันของย่า มันก็ได้เอาไปสิ ย่ามีอีกอันนึง โอ้เกิดอะไรขึ้น อีนิดหยุดนะ เราทุกคนเต็มไปด้วยเปลือกมันฝรั่ง นี่มันมากเกินไปแล้ว ค่อยๆทำได้ไหมอีนิด ได้ยินย่าไหม ฉันก็แค่อยากปอกมันฝรั่งเร็วๆ ช่วยหน่อยได้ไหมคะ ได้เลยเดี๋ยวย่าดึงเองนะ เราต้องทำได้ โอ้ ได้แล้วเย่ มีมันฝรั่งแล้ว ทีนี้ก็ต้องหั่นเป็นชิ้นเล็กๆ หนึ่งที อีกทีนึง ทีนี้ก็เปลี่ยนมันเป็นสีรุ้ง เพื่อให้มันฝรั่งไม่เพียงอร่อยเท่านั้นแต่ยังสวยงามอีกด้วย เอมม่าต้องชอบมันแน่นอน ทีนี้ก็มาทอดกัน ต้องใช้น้ำมันเยอะๆ โยนทุกอย่างลงไปในกระทะ แล้วก็รอ เอาล่ะ ได้เวลาเอามันออกมาแล้ว โอ๊ย ร้อนจัง จัดจาน โดยการแยกสีมันฝรั่งแบบนี้ ดูสิสวยแค่ไหน ฉันทำสำเร็จ เย้ เก่งมากจ้ะอีนิด ย่าก็ทอดเฟรนช์ฟรายเสร็จแล้ว มันออกมาสวยงาม และก็อร่อยมาก โอ้ ต้องหยุดก่อน ไม่งั้นยายคงกินหมด ต้องจัดเสิร์ฟสวยๆ และจะกินมันฝรั่งโดยไม่มีซอสได้ยังไง มาเพิ่มซอสมะเขือเทศกันเถอะ บีบใส่ชามเล็กๆ เรียบร้อยจ้า ดีจัง คุณย่าทำได้แล้วเจ๋ง เวนสเดย์เธอว่ายังไงบ้าง
อะฮะ
ทุกอย่างอยู่ภายใต้การควบคุม แค่ต้องเปลี่ยนสีมันฝรั่งให้เป็นสีดำ เพื่อให้มันยิ่งดูน่ากิน โอ้โอ้โอ้ไม่นะ ไม่ใช่ทางนี้ อย่าทำให้ย่ากลัวสิเวนสเดย์เกิดอะไรขึ้นกับปากของเธอ ไม่ต้องห่วง มันก็แค่สีสเปรย์
Yes.
เอาล่ะ เปลี่ยนสีมันฝรั่งทอดกัน ใช่แล้วสีดำที่ต้องการ และก็เพิ่มซอสมะเขือเทศ นี่คืออาหารสีดำที่ไร้ที่ติ เวนสเดย์เธอทำอาหารได้เจ๋งมากอะสุดยอดไปเลย เอมม่ารีบชิมกันแล้วเข้า กินให้อร่อยนะ ในที่สุดหนูหิวมากๆเลยแล้วนี่คืออะไรอะเฟรนช์ฟรายสีดำงั้นเหรอ มันดูน่าสนใจนะ มาลองกับซอสกันดีกว่า ว้าวมันอร่อยจนอยากกินให้หมดเลย ชิ้นสุดท้าย วิเศษ หนูชอบมากๆติงเราทำได้ดีมาก แล้วนี่คืออะไรอะโอ้โห มันฝรั่งทอดจานนี้ดูเหมือนของแมคโดนัลด์เลย ต้องลองด่วน อร่อย หนูอยากกินมากกว่านี้ หนูนึกออกแล้ว เทมันฝรั่งออกมาแล้วก็ราดซอสมะเขือเทศลงไป ทีนี้ก็จัดการได้ โอ้ หนูอิ่มมากเลยอะ แน่นอนอย่ารู้วิธีทำอาหาร แทบจะไม่มีที่เหลือสำหรับเฟรนช์ฟรายจานที่3แล้ว อิ่มจัง แต่ยังไงหนูก็จะลอง เพราะมันสดใสมาก ว้าว อร่อยจัง อีนิดเธอทำเฟรนช์ฟรายได้สมบูรณ์แบบ หนูรักพี่นะ ขออีกชิ้น ทุกคนพร้อมไหม พร้อมจะเห็นจานใหม่ที่หนูต้องการ ทุกคนน่าจะรอได้แล้วจากเตา ทำแพนเค้กให้หนูหน่อยนะคะ หนูต้องการแพนเค้กที่อร่อยที่สุดเลย อร่อยแบบไม่น่าเชื่อ ได้เลย ตกลง แน่นอนจ้าหลานรักของย่า สาวๆหลีกทางไป ตอนนี้อยากจะแสดง masterclass ของแพนเค้ก ตักแป้งขึ้นมานิดหน่อย และก็เทใส่กระทะ จากนั้นทอดจนเป็นสีเหลืองทอง แบบนี้ เมื่อได้แพนเค้กสีสวยทั้งสองด้าน ให้ตักใส่จาน โอ้โห นี่มันเจ๋งจริงๆ เวนสเดย์เธอกำลังทำอะไรอยู่อะ ฉันเห็นวิธีการทำแป้งแพนเค้กสีดำ มันช่างสมบูรณ์แบบ ติง ฉันต้องการความช่วยเหลือเอาสีดำมาให้ฉัน ขอบใจ ฉันไม่สามารถปล่อยแป้งไว้แบบนี้ได้ ต้องทำให้มันดำเหมือนจิตวิญญาณของฉัน เดี๋ยวแค่ผสมให้เข้ากัน ฉันรู้สึกถึงด้านมืดที่น่าพึงพอใจราวกับว่าฉันกำลังปรุงยา ฉันชอบ เธอเป็นอะไรของเธอนี้ เทแป้งลงบนเตา เยี่ยมมาก รอให้สุกทั้งสองด้าน แพนเค้กสีดำที่สมบูรณ์แบบ ทำไมทุกคนมองฉันแบบนั้น อินิดที่อะไรได้หรอ เดี๋ยวฉันทำให้ดูแพนเค้กที่น่ารักที่สุดที่ฉันจะทำให้น้องเอมม่า เธอเคยบอกฉันว่าเธอชอบยูนิคอร์นมากๆ ฉันวางแผนที่จะมอบแพนเค้กยูนิคอร์นให้กับเธอ น่าเสียดายที่ฉันยังไม่เคยเจอตัวจริง ได้เวลาทาแป้งสีขาวทับแล้ว แบบนี้ ต่อไปใช้แป้งสีชมพู วาดใบหน้าของยูนิคอร์นมันไม่ออกมา ทำไมกันนะ ไม่ ฉันเต็มไปด้วยแป้ง โอ้อีนิด เธอเต็มไปด้วยแป้งสีชมพู ไม่เป็นไรค่ะ มันก็แค่แป้ง เอาล่ะ ตอนนี้ก็ใส่แป้งสีๆให้เต็มช่องว่าง เอมม่าต้องชอบแพนเค้กของฉันแน่นอน ทำแผงคอสีรุ้ง ใช่แล้ว เรียบร้อย ทีนี้ก็พลิกกลับด้าน เราจะเห็นแพนเค้กที่น่าทึ่งของฉัน เป็นไงบ้างทุกคน ฉันชอบมันมากเลย เจ๋งมากเลยจ้ะอีนิด ดูสิว่าแพนเค้กของย่าก็ออกมาสมบูรณ์แบบ จนย่าอยากจะกินมันเองด้วยซ้ำ ตอนนี้เหลือแค่ต้องราดน้ำเชื่อมเมเปิลใช่แล้ว เรียบร้อย
Uh-huh.
น่ากิน ดูเหมือนว่าจะสุกแล้ว วางใส่จานเป็นกองสูงๆ ทีนี้ก็ได้เวลาตกแต่ง ราดน้ำเชื่อมสตรอเบอรี่ แบบนี้ จัดวางแมงมุม อีนิดอย่ามองเธอจะฝันร้าย น่าสนใจเอาค่ะ เอมม่าได้เวลาลองแล้ว เย้แพนเค้กสุดโปรดของหนู โอ้โห หนูแปลกจัง มีแมงมุมด้วย ฝันร้ายชัดๆ เอาแมงมุมออกไปดีกว่า ทีนี้ก็ลองได้ เจ๋งอะหนูชอบนะ แล้วอะไรต่อ โอ้โห มาดูกัน เอาเนยออกดีกว่า ว้าว วิเศษไปเลย อู้ เหลือเชื่อ
What?
ดูสิ นี่คือยูนิคอร์นน่ารักมากๆ ว้าว มันสวยอะแถมยังอร่อยอีกด้วย หนูหยุดไม่ได้แล้ว แล้วใครจะชนะนะ แน่นอน พี่เนี่ยชนะ ในที่สุดมีคนสังเกตเห็นพรสวรรค์ของฉันแล้ว ฉันชนะ เวนส์เดย์ดีใจกับฉันไหมอะอีนิดอย่าแม้แต่จะฝันไม่เคยมีใครเป่ายิงฉุบชนะติงมาก่อน โอ้เวนส์เดย์เรียกมันกลับไปแล้ว คุณย่าไม่เห็นต้องกลัว เอาล่ะเลิกเล่นกันได้แล้ว ตอนนี้เอมม่าแสดงอาหารจานใหม่ให้พวกเราดู มาดูกันเถอะ เราข้าวหนูต้องการโกโก้ ได้แน่นอนเดี๋ยวย่าทำให้ ได้เลย การทำโกโก้นั้นเร็วมากๆ สิ่งที่ต้องทำก็แค่ผสมผงโกโก้และก็นมลงในหม้อ และเราจะได้เครื่องดื่มที่อร่อยอย่างไม่น่าเชื่อ ย่าอยากเพิ่มช็อกโกแลตด้วย เพื่อให้เป็นเครื่องดื่มที่กลายเป็นช็อกโกแลตสุดเข้มข้น เยี่ยมมาก ละลายแล้วก็คนๆๆๆเอาล่ะย่าต้องการแก้วที่ดีที่สุด ตักโกโก้ใส่แก้วของย่า เยี่ยมมาก ย่าทำเสร็จแล้วจ้าเวนส์เดย์จ้าโอ้ช่างเถอะ เอาล่ะ เจ๋งเลย ฉันนึกอะไรดีๆได้แล้ว ฉันจะทำโกโก้จากช็อกโกแลต มันอร่อยมาก เทช็อกโกแลตใส่หม้อ จากนั้นก็ใส่น้ำตาลเยอะๆ อะไรคะคุณย่า แค่นั้นเดียวก็ได้จริงๆนะ ดีมากจ้ะเด็กน้อย ยังไม่เห็นแล้ว อีกหน่อยก็ได้ อุ๊ย ยังไม่เห็นอะไรเลยใช่ไหม เอาล่ะ ต่อไปก็นม โอ้ยแต่ว่ามันเปิดไม่ได้อะเร็วเข้า โอ้ย ฉันเต็มไปด้วยนม แต่ว่ายังมีพอสำหรับโกโก้นะ เทใส่หม้อ เยี่ยม ทีนี้ก็มาเพิ่มสีชมพูกันดีกว่า เจ๋งอ่ะ ดูสิ สีสวยแค่ไหน ทีนี้ก็คนๆให้เข้ากัน ต่อไปเราต้องเตรียมแก้ว ใช้ครีมสีฟ้าตกแต่งที่ขอบแก้ว ใช่แล้ว จากนั้นก็จุ่มแก้วใน sprinkle หลากสี ดีจัง เทโกโก้สีชมพูใส่แก้ว ใช่ ทีนี้ก็เหลือแค่ตกแต่งเครื่องดื่มด้วยวิปครีม ฉันคือผู้เชี่ยวชาญในเรื่องนี้ ฉันชอบกินวิปครีมมากๆ และมินิมัชเมลโล่ sprinkle และช็อกโกแลตสายรุ้งและก็ยูนิคอร์น น่ารักจัง เหลือแค่ต้องใส่หลอด ฉันไม่เคยเห็นอะไรที่น่ารักเท่านี้มาก่อนเลยในชีวิตนะ เก่งมากเลยจ้า เดี๋ยวฉันแสดงการทำโกโก้ที่อร่อยจริงๆให้ทุกคนดู ติงเอาแก้วมาสิ ขอบคุณนะ มันยิ่งทำให้โกโก้อร่อยยิ่งขึ้น โอ้ คุณย่าไม่คิดว่าย่าจะขี้กลัวขนาดนี้ ตักโกโก้สีดำลงไปในแก้วแล้วก็ตกแต่งด้วยวิปครีม และต้องเพิ่มน้ำเชื่อมสตรอเบอรี่เยอะๆ ฉันชอบมันมาก เรียบร้อย และสุดท้าย เยลลี่ค้างคาว 2-3 ตัว และหลอด ทุกอย่างพร้อมแล้ว เอาไปให้เอมม่ากันเถอะ กินให้อร่อยนะ ว้าว ทุกอย่างดูเจ๋งมากเลย สวยจัง มียูนิคอร์นด้วย สุดยอด อร่อยมากๆเลย เก่งมากค่ะพี่สาว เอาล่ะ แก้วนี้ดูเรียบง่าย เกินไป คุณย่าน่าจะเป็นคนทำ แล้วนี่คืออะไรอะเวนส์เดย์ผสมบางอย่างเข้าไปอีกแล้ว เราต้องลอง เอาล่ะ หวังว่าหนูจะมีชีวิตรอดนะ ก็งั้นน่ะ หนูตัดสินใจแล้ว ผู้ชนะก็คือพี่นิด เจ๋งจัง ฉันชนะอีกแล้ว เย้เย้เย้ คุณย่าอินิดและเวนสเตย์ตั้งใจดูหนูน้อยเอมม่าสิ เธอวาดรูปเสร็จแล้ว และเธออยากกินเบอร์เกอร์ เอมม่าหิวมากๆจริงๆ เราต้องรีบทำอาหารให้เธอกินแล้ว ลุยเลย เกี่ยวกับเรื่องนี้ไม่ต้องกังวลเลยซ้ำย่าสามารถทำเบอร์เกอร์แสนอร่อยได้ สิ่งที่เราต้องการก็คือขนมปังแสนอร่อยจีในกระทะ สิ่งสำคัญของเบอร์เกอร์ก็คือเนื้อย่าง มันต้องอร่อยและก็ชุ่มฉ่ำเพื่อให้เบอร์เกอร์ไม่แห้ง วางก้อนเนื้อสับลงไปในกระทะและก็ใช้ตะหลิวกดลงไป วางบนขนมปังและก็ปิดด้วยชีส เพิ่มผักเพื่อสุขภาพ 2-3 ชิ้น มะเขือเทศ และหัวหอม ประกบด้วยขนมปังอีกชิ้น เรียบร้อยแล้วจ้า คุณย่าทำอาหารได้เก่งมาก งั้นตอนนี้ก็ถึงตาฉันแล้ว เบอร์เกอร์แบบธรรมดาไม่เหมาะกับฉันหรอก เพราะงั้นฉันจะทำเบอร์เกอร์โดนัทแสนอร่อยให้น้องสาว มันจะไม่เพียงแค่สวยงามแต่ว่ายังหวานสุดๆอีกด้วย ผ่าโดนัทออกเป็น2ซี่ สำหรับไส้เราจะใช้ช็อกโกแลตสีสวยๆ มาแทนเนื้อย่าง และก็อย่าลืมเกี่ยวกับซอสด้วย ฉันมีเจลรสเปรี้ยว โอ้ยมันเปรี้ยวมาก เอ็มม่าต้องชอบแน่ๆ บีบลงไปเลย และตามด้วยมาร์ชเมลโล่นุ่มๆอีกหลายชิ้น กัมมี่สีรุ้ง 2-3 ชิ้น ราดน้ำจิ้มสตรอเบอรี่ให้ทั่ว ฮะ และก็ปิดด้วยโดนัทชิ้นที่2 เสร็จแล้วมันน่าทึ่งมาก เจ๋งอะ เวนสเดย์ดูนั่นสิเพื่อนของเธอทำอะไร และเธอเป็นยังไงบ้าง ฉันจะใช้ขนมปังสีดำที่สวยงาม มันเข้ากันได้ดีกับเนื้อทอดมาก ตอนนี้ฉันต้องการชีส ตัดเป็นฟันที่แหลมคมเพื่อป้องกันศัตรู ใช่แล้ว วางชีส เนื้อย่าง และแตงกวาดองเหมือนลิ้น และชีสอีกครั้งหนึ่ง บีบซอสมะเขือเทศ ชิ้นมะเขือเทศ และปิดขนมปัง พร้อมแล้ว ติง ฉันต้องการความช่วยเหลือ ไปเอาเยลลี่ลูกตาของอินิดมา ระวังด้วยนะ หลายๆคนที่นี่กลัวแกนะ หวัดดีจ้ะติง เมื่อไหร่จะมาทำเล็บกันอีกนะ นี่ติง จะเอาเยลลี่ลูกตาของฉันโดยไม่ถามได้ยังไงกันเนี่ย อย่าเข้ามาใกล้กว่านี้สัตว์ประหลาด มันคือเพื่อนของฉันห้ามตีเขานะ ทำได้ดีมากติง เอาดวงตามาให้ฉันแล้ว ขอบคุณ ทีนี้ก็ติดมันเข้ากับเบอร์เกอร์ จากนั้นก็สามารถเสิร์ฟมันให้หนูน้อยเอมม่าได้ น่ากลัวจริงๆ หนูชอบนะ เอาเบอร์เกอร์ให้เอมม่ากันเถอะ เธอรออยู่ ว้าว มันคือเบอร์เกอร์สัตว์ประหลาด ต้องลองเร็วๆแล้ว เจ๋งอะ เวนสเดย์เธอทำสำเร็จ
Yes.
ใช่ เบอร์เกอร์นี้ดูธรรมดาจัง มาลองกันดีกว่า อีหัวหอม คุณย่าหนูเกลียดหัวหอม คุณย่าล้มเหลวในแบบทดสอบนี้ และนี่คือสิ่งที่พี่อินทำให้หนู เบอร์เกอร์โดนัทงั้นเหรอ เจ๋งไปเลยอะ
So delicious.
ในนี้มีขนมโปรดของหนูทั้งนั้นเลย หนูชอบมากๆ อีนิดพี่เก่งที่สุด ยากจังต้องเลือกผู้ชนะแล้ว หนูอยากให้เวนส์เดย์เป็นผู้ชนะ
So delicious.
ยินดีนะเวนส์เดย์ อะไรกันเนี่ย ดูเหมือนว่าเธอกำลังจะยิ้ม เร็วเข้าเวนส์เดย์อีกนิดเดียวดูสิ ยิ้มเลย ไม่มีทางฝันไปเถอะ ก่อนอื่นมาสั่งของที่เราต้องการเพื่อซ่อมแซม ทีนี้ก็รอของมาส่ง ว้าว มาส่งแล้วจังเลย นี่ของฉัน มาดูกันว่ามีอะไรบ้าง อ๋อแม่จ๋า หนู เอามันออกไปนะ ฟีบี้โวยวายอะไรเนี่ย มีหนูอยู่ที่พื้นนะ โอ้ หนูน่ารัก ฉันจะเอามันไปเอง มันจะเป็นเพื่อนของฉัน น่ารักจัง เอาละอีกาออกไปจากตรงนี้ เอาใยแมงมุมออกไปด้วย บ้านจะได้ไม่รกอีกต่อไปโอ้มาถึงส่วนที่สุขที่สุด การตกแต่งบ้าน อีขยะอีกชิ้นหนึ่ง โอ๊ยไม่ นายช่วยระวังมากกว่านี้ได้ไหมพอกันทีฉันเบื่อเต็มทนแล้ว เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวฉันมีบางอย่างให้เธอนะ เอานี่ มันคือเยลลี่ที่อร่อยมากๆ เอาไปสิ ก็ได้ นายได้อยู่ต่อขอบใจนะ เฮ้ย เกือบไปแล้ว กลับมาที่บ้านของเราต่อ โอ้ กระป๋องสีสเปรย์ ฉันจะพ่นบ้านให้เป็นสีฟ้า ต้องแบบนี้แหละ ต่อไปก็ใช้กระป๋องสเปรย์สีเขียว ฉันอยากทำกราฟฟิตี้สวยๆให้ทั่วบ้าน เพราะว่าถ้าไปทำที่อื่นคงโดนตำรวจดุแน่เลย แต่ตอนนี้ฉันพ่นที่บ้านของตัวเอง เจ๋งออกมาสุดยอด ว้าว ไม่เอาไลค์ไปเลย ฉันวาดเองนะ โอ้ยสียังไม่แห้งเลย ส่วนที่หลังคาก็ต้องตกแต่งเหมือนกัน ฉันมีลูกบอลพลาสติกหลากสี เอาไปติดที่หลังคาก่อนที่สีจะแห้ง ลุยเลย ตอนนี้ที่หลังคาก็มีสีสันสดใสแล้วเจ๋ง เหลือแค่ปักธงช่องของเรา เท่านี้ก็เสร็จเรียบร้อย สุดยอด บ้านของฉันดีที่สุดเลย เจนแล้วเธอเป็นอะไรเนี่ย ฉันสบายดี ฉันรู้ว่าต้องทำยังไงกับกระดาษนี้ เอาไปติดแล้วทางบ้านจะกลายเป็นสีเหลือง สุดยอดมาก มันสดใสเหมือนดวงอาทิตย์ แต่ขาดไปบางอย่าง ใช่แล้วแผ่นยังไงที่ฉันต้องการ เอาล่ะเสร็จแล้ว ทีนี้เราต้องตกแต่งหลังคากัน เราจะเป่าลูกโป่งแล้วไปติดที่หลังคา ดูสิ สุนัข ลูกโป่งยาวมาก เล่นกับมันได้ไม่รู้จบ แต่ว่าต้องตกแต่งหลังคาด้วย ได้แล้ว ลงมือ ทีนี้ก็เสร็จแล้วล่ะ ฟีบี้เห็นเจนทำไม้สวยจัง เหลือแค่ต้องติดใบพัดเป็นรูปดวงอาทิตย์ มันออกมาน่ารักมาก ไหม ตอนนี้บ้านนายและฉันสวยที่สุดแล้ว ฟีบี้รีบได้แล้วนะ แน่นอน อยากรู้จังว่ามีอะไรบ้างพรมสีชมพูน่ารักจัง ติดไว้ที่หลังคาเร็วเข้า อยู่สิทำไมมันไม่อยู่เนี่ย อ๋อทำแบบนี้แล้วกัน ตอกตะปูกับพรมที่หลังคา โอ้ยนิ้วฉันเจ็บมาก งานนี้ไม่เหมาะเลยโทรเรียกช่างดีกว่า ฮัลโหลค่ะ ฉันต้องการความช่วยเหลือด่วน อ๋อช่างของฉันมาแล้ว สวัสดี นี่ค่ะ เอาไปติดที่หลังคา ได้ครับ งานนี้สบายมากหมูหมู ไม่ควรใช้ตะปูแต่ว่าให้ใช้ที่เย็บสำหรับงานก่อสร้างดีกว่า แบบนี้แหละ ติดให้ทั่วบ้าน ต่อไปก็ติดใบพัดรูปหัวใจที่หลังคากัน กดไลค์ถ้าเธอชอบบ้านหลังนี้ ลูกโป่งสีชมพูด้วยอย่างที่ต้องการ ว้าว ฉันทำเองคงไม่ได้แบบนี้ ขอบคุณที่ช่วยนะคะ ฉันจ่ายเงินก้อนโตเดี๋ยวหยิบเงินก่อนนะ ให้เท่าไหร่ดีนะ อ๋อ นี่ค่ะค่าแรง เออ ถามจริง งั้นลาก่อน สวยจังเลย เราเก่งมาก กลิ่นของเลมอนสดๆ ฉันอยากมีต้นเลมอนข้างบ้านจัง จะได้มีกลิ่นหอมสดชื่น เราแค่ต้องปลูกเม็ดเลมอน แล้วก็รดน้ำ ทีนี้ก็รอ ว้าว ต้นเลมอนสวยจังเลย ทีนี้ฉันจะได้กินเลมอนสดๆอยู่เสมอ วางเก้าอี้อาบแดดไว้ใต้ต้นไม้ด้วย มันสร้างร่มเงาในวันที่อากาศร้อนๆ ยังขาดแค่หมวกน่ารักน่ารักกับน้ำมะนาวแสนอร่อย ทีนี้ก็ได้เวลาพักผ่อน เจนทำอะไรอ่ะ ว้าว เลมอน อยากลองจังเลย Cool. เอ้ย เปรี้ยวปรี๊ดเย่ไม่กินแล้ว เฮ้ยไมค์นายทำอะไรเนี่ย ห้ามมาแตะต้องเลมอนของฉันนะ เออฉันไม่อยากกินแล้ว ส่วนฉันมีมินิบาสเกตบอล ไม่ลงอ่ะ เราเข้าสิ เฮ้ย ฉันไม่ใช่นักบาสที่ดีเลย ใช่แล้ว มาสร้างสนามบาสเกตบอลจริง ๆ กันดีกว่า เราต้องการห่วงแล้วก็ลูกบาส แบบนี้ฉันเล่นได้แน่ ดูนะ นี่คือมือโปร รอแป๊บ ตอนนี้แหละ ฉันคือมืออาชีพ ฉันมีไม้เด็ดอีกอย่างจริงใช่ไหมล่ะ ทีนี้ก็ชุด โอ้ย เฮ้ย ไมค์ฉันรู้นะว่านายทำ เดี๋ยวฉันจะโชว์การชูตให้ดู เป็นไง เรียนไว้นะเด็กน้อย เอาล่ะ ฉันไม่มีเวลามาเล่นเกมของเด็กหรอก ฉันจะประกอบชิงช้าไว้ตรงนี้ เพียงแค่ไม่กี่นาที ทุกอย่างก็พร้อมแล้ว ว้าว ชิงช้าน่ารักจังเลย ให้ยูนิคอร์นของฉันนั่งตรงนี้ เขาชอบมาก ต่อไปก็มาตกแต่งหลังคาด้วยดอกไม้สดๆกัน สวยงามและมีกลิ่นหอมของดอกไม้ วิเศษเลย ทีนี้ก็ติดตั้งกล่องจดหมาย แล้วตกแต่งด้วยสติกเกอร์ที่เธอชื่นชอบ นี่คือบ้านในฝันของฉัน เพื่อนบ้านของฉันทำอะไรกันอยู่นะ ต้องแอบดู ไมค์ อี เขาเป็นแบบนี้เสมอ แยะ ฟีบี้เป็นยังไงบ้าง ว้าว เธอติดตั้งกล่องจดหมายแล้ว ฉันก็ต้องทำเหมือนกัน และฉันมีไอเดียแล้วด้วย มาตกแต่งกล่องจดหมายด้วยลวดลายดอกไม้กัน แค่จุ่มดอกไม้ลงในสี แล้วก็แปะบนกล่องจดหมาย ออกมาน่ารักจังเลย บอกฉันหน่อยสิเขารักหรือไม่รัก สาวๆทำกล่องจดหมายเจ๋งๆของตัวเอง ฉันก็ต้องทำบ้าง มันจะเป็นกล่องจดหมายไดโนด้วยไดโนเสาร์ตัวโปรดของฉัน ฉันชอบมากเลย โอ้ เขามาแล้วบุรุษไปรษณีย์สวัสดีฮะ สวัสดี ฉันเอาจดหมายมาส่งนี่ของเธอนะ กล่องจดหมายสวยมาก แล้วเจอกันใหม่อาทิตย์หน้านะ ไปก่อน เฮ้ย จดหมายผมล่ะ โอ้ ฉันลืมนายไปได้ไง แน่นอน นี่ของนาย โอ้ย มือฉัน นี่มันไม่ตลกนะเจ้าหนู เปลี่ยนกล่องจดหมายซะ ไปกันต่อ ว้าว เธอสวยจริงๆเลย อะไรนะ จริงเหรอ ขอบคุณ คุณก็ดูดี สวัสดี โอ้ย ขอโทษ นี่ครับจดหมายของเธอ ขอบคุณค่ะ แล้วเจอกันใหม่อาทิตย์หน้านะบาย น่าอายจัง ฉันตัดสินใจแล้วได้เวลาตกแต่งข้างในห้อง ในนี้มันดูน่าเบื่อเกินไปอะเรามาเริ่มจากปูพื้น รู้ไหมว่านี่คืออะไร ใช่แล้วมันคือลูกดอก เดินไปที่กำแพง แล้วมาแขวนปืน blaster ของฉันไว้ที่นั่นกัน ต่อไปก็มาติดรูปที่ผนังกัน เฮ้ย อะไรเนี่ย ติดสิ ก็ได้ เอาแบบนี้ใช่ไหม เอาไปเลย ฮะ ต้องอย่างนี้สิ ฉันดูอยู่นะ ส่วนมุมนี้เราจะวางโต๊ะ จัดโต๊ะของเล่นให้เพื่อนฉันด้วยจำเขาได้ไหม มีทั้งของเล่นและก็นวมชกมวยที่อยู่ตรงนี้ ฉันเป็นนักกีฬา ฉันไม่ชกมวยทุกวันเลย และดัมเบลเพื่อสร้างกล้ามเนื้อ ติดทีวีเพื่อออกกำลังกาย ตรงนี้จะมีที่นั่ง ห้องนี้ดูเท่มาก ชาลีนี่คือบ้านของนายนะ ได้เวลาออกกำลังกายแล้ว มาเริ่มกันเลย แขนที่แข็งแรง ไม้ทำอะไรในนี้ว้าว ห้องนี้ดูเท่นะ ฉันต้องตกแต่งเหมือนกัน มาปูพรมสีชมพูที่พื้นกันเถอะ มันนุ่มมาก ส่วนที่ผนังเราจะทำรูปริมฝีปาก ขั้นแรกให้ทากาวให้ทั่ว จากนั้นก็ใช้ glitter สีชมพู และก็ทำอีกหลาย ๆ อันให้ทั่วห้อง น่ารักจังเลย ทีนี้เรามาแขวนไฟนีออนกัน ฉันอยากให้ทุกอย่างเป็นสีชมพู ตรงนี้เป็นชั้นวางของสำหรับรองเท้าทั้งหมดของฉัน มันสวยมาก และพอหมุนเราจะเห็นชั้นวางกระเป๋าของฉัน และมงกุฎมิสยูนิเวอร์สที่ผนังฉันจะแขวนรูปฉันกับแฟนไว้ด้วย เราน่ารักมาก โอ้ไอเดีย ฉันต้องการโต๊ะเครื่องแป้งสำหรับเก็บเครื่องสำอางและน้ำยาทาเล็บ เป็นมุมที่ฉันจะแต่งหน้าทุกวันเลย และเราต้องฉีดน้ำหอมให้ได้มีกลิ่นหอมตลอดเวลา ต้องทำโซนสัตว์เลี้ยงของฉันด้วย นี่คือเตียงของเจส แมวแสนน่ารักของฉัน อยู่นี่เองเจ้าตัวน้อย ฉันมีของเล่นให้เธอด้วยนะ นี่ไง เป็นโบสีชมพูน่ารัก อยากเล่นไหม โอ้ เขาชอบ ดีใจจัง เจนทำอะไรอยู่นะ เหลือแค่ฉันต้องตกแต่งแล้ว ฉันนึกบางอย่างได้ เททรายให้เต็มพื้น ฉันอยากรู้สึกเหมือนว่าอยู่ที่ชายหาดตลอดเวลา ต่อไปติดเป็ดแสนน่ารักตอนนี้ที่ผนัง ฉันชอบมันมากๆ ใครจะไม่ชอบบ้างล่ะ พวกมันน่ารักมาก ทีนี้ก็มาวาดสายรุ้งที่ผนังกัน วิธีการทำก็คือให้บีบสีที่ต้องการทั้งหมดที่แปรง แบบนี้แหละ เหลือแค่ต้องวาดเป็นเส้นโค้งที่ผนัง ว้าว สดใสจังเลย ทีนี้ก็มาติดเมฆกัน น่ารักจัง ต่อไปติดเลโก้ที่ผนัง มันจะเป็นชั้นวางของสำหรับของตกแต่งเล็กๆน้อยๆ น่ารักมาก โอ้ฉันต้องการชั้นวางตุ๊กตาสัตว์ของฉันด้วย ฉันชอบพวกมันมากๆเลย ต่อไปได้เวลาเล่นอะคูเลเล่ เอามาแขวนไว้ตรงนี้ จากนั้นฉันต้องการที่นั่ง จะได้นั่งพักผ่อนบนห่วงยางชูชีพ สบายจัง เหลือแค่มุมสัตว์เลี้ยงวิเศษมาก รู้จักกับสุนัขของฉันสิเขาชื่อแมรี่ สุดยอดไปเลยเนาะ นี่คือเตียงของเธอนะ แมรี่ได้เวลาพักผ่อนกันแล้ว รักเธอนะ
I love you.